ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม มื้อนี้หมอลำเดชะน้อยก็มี สูตร ใหม่ๆมาให้พี่น้องได้เบิ่ง เพราะว่างวดที่ผ่านมา สูตรมีหลุดไป2สูตรเนาะพี่น้องเนาะ คือสูตรป๋าทิมนี่หลุด เลข70คู่นี่บ่เข้าพอคู่เด้อพี่น้องเด้ออย่าว่ามันเฮ็ดง่ายเด้อพี่น้องเด้อเลขนี่เด้อ เกือบ100คู่นี่ บ่เข้าเทิงล่างเทิงบนเลยเด้พี่น้อง ขนาดเลข7ตัว บ่เข้าแม้แต่ตัวเดียวครับพี่น้องครับ รวมแล้วก็70คู่ เหลืออีก30ตัวไปออกล่างออกบนเบิดคู่ตัวพุ่นได้พี่น้อง อย่าว่ามันเฮ็ดง่ายเนาะพี่น้องเนาะ เอาคลิปนี้หมอลำเดชะน้อยมีสูตรใหม่ๆมาให้พี่น้องได้เบิ่งอีก ผมจะเอาสูตรใหม่จริงๆนี่มาบวกกันกับสูตรน้องใหม่ปิงปิง สูตรน้องใหม่ปิงปิงนี่ผมปรับสูตรเด้อพี่น้องเด้อ ผมปรับสูตรใหม่ จาก7ตัวผมเพิ่มมาเป็น8ตัวเด้อพี่น้องเด้อ ให้เขาไปเบิ่งคลิปย้อนหลังได้ สูตรน้องใหม่ปิงปิงมันหลุดไปแต้มหนึ่งผมก็เลยเพิ่มมาอีก พอผมเพิ่มแล้วผมก็เลยเอามาจับใส่สูตร ใหม่จริงๆเลยบาดนี้ นี่ครับพี่น้องครับ สูตรนี้2 3 4 5 6 7 8 9มันนับไปได้8ตัว อันนี้เป็นสูตร น้องใหม่ปิงปิง นับจาก2 3พี่น้อง2 3 4 5 6นี่ครับพี่น้องเดี๋ยวผมจะเขียน ลงใส่บัญชีเลยว่ามันมีจักตัว2 3 4 5 6ผมเอาแค่นี้เด้อพี่น้องเด้อนี่ จากนี้มานี่ ตัวนี้ผมก็เอาจากตรงนี้มานี่เอาแค่4ตัวเด้อพี่น้องเด้อ เลขแค่4ตัวนี่ ครับพี่น้องเอาแค่นี้ งวดต่อมา มีตัวใดแน่พี่น้อง2 3 4 5 6 7 8 9ชุดนี้ เลข มัน เข้าประกบกันบ่พี่น้อง2 3 4 5 6 7 8 9ครบเบิดคุโตเด้อพี่น้อง 2 3 4 5 6 7 8 9ครบถึง8ตัวตัดบ่ได้พี่น้อง เอางวดต่อมา 3 4 5 6 7 8 9 0งวดนี้มีตัวใดอีกครับพี่น้อง 3 4 5 6 7 8 9 0ตัดบ่ได้ครับพี่น้อง 3 4 5 6 7 8 9 0ตัดบ่ได้งวดนี้เริ่มจาก6พี่น้อง 6 7 8 9 0 1 2 3เริ่มจาก6 6 7 8 9 0 1ตรงนี้ 6 7 8 9 0 1เอาจาก 6 7 8 9 0 1เพราะว่าเอาสูตรนี้ไว้เป็นหลักพี่น้อง 6 7 8 9 0 1เอางวดที่จะถึง 1 2 3 4 5 6 7 8มันมี8ตัวเด้อพี่น้องเด้อนับจาก3พี่น้องเพราะว่าตรงนี้มันมี3แค่3 4 5 6 7 8งวดนี้มี3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6มีจักตัวพี่น้อง1 2 3 4 5 6มีอยู่6ตัวเอางวดที่ผ่านมาก็ลงบันทึกไปที่71ออกไปเลขบนเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่านับจากเลข6ตามสูตรตัวนี้เด้อพี่น้องตามสูตรตัวนี้มีแค่นี้ 7 1แล้วก็ล่าง 8 3เข้าไปที่เลขบนเข้าไปที่เลขบน 7 1 8 3แต่ว่าสูตรนี้ติดพ่วงเด้อพี่น้องเด้อ งวดที่ผ่านมาคือ 935 ล่าง 935 ล่าง 90 อันนี้ก็ผ่านเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็ผ่าน งวดนี้ ออก 475 ล่างออก 79 งวดนี้ก็ผ่านพี่น้อง งวดนี้ออก 750 ล่างออก 23 แต่ว่าตัวชนมันมีแค่ 2 3 4 5 6 มันก็เข้าแค่เลขล่างนี่ สูตรนี่พี่น้อง แต่ว่าสูตรนี่มันเข้าทั้งบนทั้งล่าง แต่ว่าสูตรน้องใหม่นั่นเข้าเฉพาะเลขล่างเด้อพี่น้องเด้อเลขชนกันมีแค่5ตัว เอา งวดนี้ เข้าไปที่23นี่ครับพี่น้องเข้าไปที่23แต่บ่เข้า50นะครับนี่บ่เข้า50เข้าไปที่23งวดนี้475เข้าไปที่75และ79ถือว่าเบิ้ล2ดอก งวดต่อมา ออก935เข้าไปที่35 90เบิ้ลไป2ดอกพี่น้อง ผมเอา2สูตรมาจับชนให้พี่น้องได้เบิ่งเด้อครับนี่ งวดที่ผ่านมา ออกไปที่71ล่างออกไปที่83เข้าดอกเดียวพี่น้อง ที่ผ่านมาเข้า2ดอก งวดที่ผ่านมาเข้าแค่ดอกเดียว ไปบน เข้าบนมา3งวดซ้อนพี่น้องงวดนี้ มันจะไปล่างบ่พี่น้องหรือจะไปบน มันก็มีโอกาสไปล่างเนาะพี่น้องเนาะ อาจจะไปล่างก็ได้เด้อพี่น้องงวดนี้เด้อ งวดนี้มีเลข6ตัวงวดนี้1 2 3 4 5 6งวดนี้ก็6ตัวสองงวดนี้เป็นเลข6ตัวเด้อพี่น้องเด้อมีแต่เลข6ตัวพี่น้องสิจับคู่แนวใดเนาะบาดนี้เนาะพี่น้องสิจับคู่แนวใดเอาเป็น35 36 37 38จังซี่เนาะพี่น้องเนาะ45 46 47 48ก็จับซ้ำนี่แหละพี่น้องครับหมอลำเดชะน้อยจับได้ซ้ำนี่เด้อพี่น้องเด้อส่วนว่าพี่น้องสิจับตัวใดนั่นก็ให้พี่น้องพิจารณญาณเนาะพี่น้องเนาะของงวดประจำวันที่16 ตค 2564ผมเอาสองสูตรนี่ชนกันพี่น้องเอาบอกสูตรจักหน่อยเพื่อพี่น้องสนอกสนใจผู้มักคำนวณเลข83นี่คือเลขล่างเด้อพี่น้องมาบวกกันมันได้11บวก2คงที่บวก2คงที่แล้ว1บวก2นี่มันได้3เด้อพี่น้องเด้อบวก5คงที่มันได้8เด้อพี่น้องเด้อแล้วก็นับจากนี่ครับนี่นับจากเลขตรงนี้เด้อครับนี่1มันจังสิไปได้ถึง8ตัวเด้อพี่น้องเด้อมันจังสิได้ถึง8ตัวตรงนี้พี่น้องสิข้องใจว่าเลขหยังผมเขียนให้ใหม่เป็นเลข6เด้อพี่น้องเด้อเป็นเลข6นี่เป็นสูตรใหม่จริงๆเด้อพี่น้องนี่เด้อเอาสูตรนี่หลักหน่วยหน่วยบนเด้อพี่น้องเด้อนี่หน่วยบนบวกหน่วยล่าง3บวก1ได้4 4บวก3ได้7 7บวก1ได้8 เราเป็นหยังจังใดจังสี่พี่น้องบาดนี้ 4มาแต่ไส4มาจากตรงนี้พี่น้อง4มาจากตรงนี้เอา4มาตั้งไว้ นับถอยหลัง1แต้มพี่น้อง3 4 5 6 7 8 9 0มันจะออกมาเป็นลักษณะนี้ เนาะครับเนาะบานี่เอามาบวกใส่กัน2สูตรร่วมใส่กันเด้อพี่น้องเด้อเฮ็ด เอาไปร่วมใส่กันลองเบิ่ง บัดถ้าหมอลำเดชะน้อย เฮ็ดผิดพลาดหม่องใดหม่องหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับผู้สนอกสนใจเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับผู้สนอกสนใจ แต่หมอลำเดชะน้อย เอามา จับใส่กันแล้ว เลขมันชนกันมันมีแค่6ตัวนี่ล่ะพี่น้อง มันชนกันผมเห็นว่ามันได้ผลมาอยู่เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าบ่ฮู้ว่างวดบัดเฮาสิเอาแล้วมันสิได้บ่เท่านั้นล่ะ ซาเขาล่ะซาดีซาตูหงายหลังตุ่มก็มีเนาะพี่น้องเนาะมันอยากเป็นจังซั่นได้หลายบัดเวลาเฮาสิเอาแล้วมันอยากเป็นไปตัวทีบเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าบัดเวลาเฮาบ่เอาโอ้ยแม่นบ่แม่นจับวางพี่น้อง นี่ครับหมอลำเดชะน้อยจับเลขที่มันชนกันเอาออกมาได้ซ้ำนี่เด้อพี่น้องเด้อ แต่หมอลำเดชะน้อยก็บ่ฮู้ว่ามันจะเดินหน้าต่อบ่ อยากให้มันเดินหน้าต่อให้พี่น้อง ได้ม่วนได้เฮเนาะพี่น้องเนาะ ท้ายคลิปนี้ก็ขออวยพรให้พี่น้องสุขสมหวังมีเฮกัน ของงวดประจำวันที่16 ตุลา 2564ให้พี่น้องโชคโชคมั่นๆครับพี่น้องครับสวัสดีครับ